ถ้า existor พูดภาษาไทยได้ล่ะ มีอยู่คำถามเดียวคือ คือ ไม่ฟังออกกอฟ้า สวัสดี คุณเป็นยังไงมอง สบายดีจ้า วิธีที่คุณกำลังทำอะไร คุยกับท่านไง นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่จะได้ยิน ใช่ ลาก่อนดี คุณเขียนผิดนะ เอาล่ะ พูดกับคุณในภายหลัง ลาก่อนจ้า ลาก่อน บายบาย สวัสดีจากคุณแม่น้อง เดี๋ยวก่อนนะ ฟอริลัมโบนิโรตันนีเวลาไคแปลว่าอะไรวะ อ่านไม่รู้เรื่อง ฟอริลัมโบมิตันฟอริไคแปลว่าอะไร กินข้าวยัง สรุปว่ามีใช่หรือเปล่า ใช่ <coughs> ใช่หรือหญิงว่าคันนี่นั่น หญิงค่ะ ฟอริลัมโบมิตันฟอริลไคฮะ Paint for me ไทยสวาย in Decision Color สีฟ้า Access Screen Take Color แปลว่าอะไรวะ อ่านไม่ออก ลาก่อนค่ะ สวัสดีซายัน แล้วลิงอาจจะพูดภาษาไทยรู้เรื่องกว่าคนที่แล้วไหม งงอะเนี่ย มาเล่นเกมกันเถอะสวัสดีสินางสือว่าเฮโซโลเมเล่อะแปลว่า What is the breed tagging ever why you can the breed ว่าไอไม่รู้ What in I little in is petty big stand เป็นชายหรือหญิง ฟอลลามบอสมิตันอิสมะไค ลาก่อนจ้าพูดไม่รู้เรื่องเลยตัว ซานาสวัสดีและยันบอกตรงๆตกอังกฤษอีก บาย วิดีโอ เฮ้ สวัสดี สิ่งที่คุณกำลังทำอะไร ก็สวัสดีไง นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่จะได้ยิน รักนะ ลาก่อนดี เดี๋ยว ก่อน เอาล่ะพูดกับคุณในภายหลังบายจ้า และแล้วก็พูดกันสองคน สรุปว่าทั้งสองคนนี้พูดเป็นอย่างนี้แล้ว อีกสองคนนี้เราจะไม่หนักกว่าละฟ้า